โอ้ยบาทนี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกค่ะ วันนี้เปรี้ยวพาลัดนะคะ
ไม่รู้ทางไหน
<laughs> ว่าจะให้มันถึงก่อน แต่ที่ไหนได้ไม่รู้มันอยู่ไหน
บอกว่าเมื่อเร็วๆที่ไหนได้เนี่ย
อ่าใช่
ทางลัดก็สลัดเขาป่า
<laughs>
ทางลัดเขาป่าเลย
เปียบอกว่าจะพาลัดมือว่าที่หอดไว้พี่น้อง <laughs> ที่ไหนได้มาดู
มันหลงแล้ว
เห็นแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ โอ้ย
เจ๊เห็นอันนั้นเลยนะ
เห็นเพอ
หน้าขามาเนี่ย
ขามาแม่นบอก
นี่โล บ้าน
อ๋อเหรอ
โรงพยาบาล
ใครแน่ใส่เห็นวันนั้น <laughs> เมื่อกี้เนี่ยเปียบอกว่า
ไป
แม่น้ำโขงว่าไปเอ้าเขายังไม่ได้ออกมาจาก <laughs>
เออออก
เขายังไม่ได้ออกมาจากเสียกา
บ้านดอนเขียด
อ่า
ฮะ แม่นบอกเปียว
บ้านดอนเขียดเออนี่นะ
ที่เรามาใช่ไหม
เออมาจากหลังคาตรงนี้นะ
โอเคตามนั้นก็ สบายใจหน่อย
หรือเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า
โทษเขาว่าหรือเปล่า
โอ้ยพี่น้อง อันนี้เป็นหมู่บ้าน
จักรยานอยู่ได้
<laughs> ผู้จำได้ไหม
มีชีวิต ไม่รู้ทาง
ไม่รู้ทางกลับเลยบ่ ถ้าถามย่ายิ่งไกลมืดตึบทิมไปนี่ก็อยู่นี่ละ ทิมไปใช้ก็อยู่นี่ละ ว่าได้ไปใช้บ่มาบ่ไปละ
เขาว่าเมื่อไปทางนึงกลับมาไปทางเก่า
อันนี้เรากลับทางใหม่
มาจากทางไหน
ให้เปรี้ยวว่ากลับทางใหม่บ่เปรี้ยวลัดเมื่อบ่หอด
ทางใหม่ ทางใหม่แต่ไม่รู้ทางไหน
ไม่รู้ไปทางไหนสลีกระบิดอิบซิม สลีกระบ่ว่าหยังเลยบ่ปาก ถ้าสลีไม่พูดเนี่ยคือเรามาทางถูกใช่ไหม
น่าจะ
ถ้าสลีเถียงนี่ต้องทางผิด น่าจะใช่ไหม โอ้ยพี่น้องสิหอดอยู่บ่จำปาดง เออบ้านอันนี้เขาเอา ลายแล้วปู่เอ้ย แต่หลงไม่หลงก็ขออย่าเพิ่งให้มืดถ้ามืดนี่ยิ่งไปกันใหญ่ได้
เออให้ลงไปเต็กเลย
แห้งหลงไปเต็กแล้วถ้ามืดนะถ้าไม่มืดนะ พอได้อยู่ พอเห็นบ้านเห็นเมืองเขาอยู่ โอ้โค้งแห้งเนาะ โค้งหักเสาะเพิ่ง
ตอนนี้ก็มีน้ำเยอะ
เออ อันนี้ก็น้ำผู้เดียวบ่อ้าว
ตอนนี้เรา
เห็นแต่แม่น้ำค่ะ
อยู่น้ำนั่นแหละ
พวก <laughs> ตอนนี้เรายังไม่ได้ไกลจากน้ำ
สรุปแล้วเราโป่งอยู่
ใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไกลจากน้ำโขงเลย เรายังไม่ได้ไกลจากน้ำโขงเลยยังเห็นน้ำอยู่ ไม่รู้ว่าเลาะไปไหนแล้ว เบิ่งดูยังจังหวัดเฮาอยู่เรื่องจังหวัดเลย ดูป้ายหน่อย ว่ามันยังเป็นจังหวัดอะไรอยู่
บอก อ่าน ลุงโทรมาถามพี่ พี่ถึงไหนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคนนั่งกับพี่เขา
นะ
ไม่พาพี่ไม่ดูกับพี่เลยเหรอ ดูอยู่แต่อ่านไม่ออกสันว่าไม่ได้ทินว่ะ เออแล้วทำไม จังวะ
ไป
เออ
เออ
น้ำเบิดสามคนอ่านบอกจะคน
ลูก อ่านออกจากคน ดูอยู่แต่อ่านไม่ออกสัน
เออ อ่ะดูจังหวัดอะไรเฮ้ย จังหวัดอะไรดูป้ายแน่ว่ามัน
อำเภออะไร
เราอยู่ อำเภออะไรจังหวัดอะไรเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้น่ะ
มันไม่เห็นป้ายอะไรเลยมันเห็นแต่ป่า
เนี่ย เห็นแต่ป่ายาง
ปาก
กับแม่น้ำ
ค่อยปักแต่ค่อยปักอยู่บ้านม่วงไหนวะ
ฮะ
บ้านม่วงบึงกาฬ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเบิ้ง
อย่าฟ้าเบิกมันทางโค้ง
29 นาทีนะเออ29 นาทีก็ฮอดแล้ว
เออ
เบิ่งดูมันสิฮอด
ไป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 
อันปักไปเซอร์นะ9 นาทีบ่
สาวเก่า
29
29 นาที
ชั่วโมงกว่าแต่ว่าอีก29 นาทีฮอด
โอ้อะ
นั่นล่ะ
น่ะแม่แล้วล่ะทางนี้ล่ะ
ค่อยไปค่อยไปค่อยมาตอนนี้ ลงก็ลงละเทจังไดมันลงแล้ว
ลงกันทำกันลูกเลยมาเนี่ย
<laughs> ลงก็ลงแล้วหาทางเมื่อมาได้ก็โทษให้เขามาเอาตัว
มามาจะอยู่นี่
ให้ลูกชายมาเอาตัว ลูกชายก็สิมาเอาเฮาอยู่บ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอา
<laughs> ก็ขอความช่วยเหลือจากมืดแล้วบัดนี้ ลุงพ่นจะคือเชื่อง
โอ้วัน
โอ้ย
<laughs> ฮาก็ว่าได้นี่แหละมาเอาเด้อสองแสบให้แล้วเนี่ย <laughs> สองแสบร้องแล้วตอนนี้หิวข้าว
ไปด้วยกันไม่มีใครดูทางกับพี่เลยคนอ่านออกสักคน อยากหัว ทางไม่ได้ดู
อ่า
ก็เราจะกดได้ก็ไปเลย
เออ เออ
รถกาย
มันไหวเลยเนาะ
ก็เราจะกดได้แต่ละครั้ง
มันไหว
แล้วเราก็เห็นท่าพร้อมไหนไปเบิ่งคลิปยามไหนก็อยากหัว
บ่ บ่ ดูดูดูมา
เอาแต่ก็มันมีช่วงนึงจับแบบนี้อีหลีได้ไม่ต้องจับเรามานั่งเฉยๆ
เอาดูไอ้ปุ๊
ก็มีช่วงนึงอีหลี
ปุ๊จังหวัดอะไรนี่จังหวัดอะไรนี่
โอ้ย
ไม่แมนบ่
อำเภอพี่สัง
อำเภอเพลอ
จากพระมีสักมาจาก ไปเนี่ย แม่นแหละแม่นแหละ
แม่นบ่แยกนี้บ่สี่แยก
มันให้เดียวบ่
สี่แยกเพลอ ตรงไปเลยบ่
อันนี้อยู่บึงกาฬอยู่
โอ
โอ้ย้
ยังอยู่บึงกาฬอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่กลัวว่าเลาะน้ำโขงไปเต็กน่ะนะอยู่หนองบึงกาฬอยู่บ่เบิ่งดู มันอยู่จังหวัดอำเภอเพลอ มันละเป็นตาฮอดอยู่บ่5 โมงแลงนี่
ฮอดอยู่ดอก
เพียบอกว่า5 โมงแลงฮอดอยู่ดอก
นั่น
ฮอดก็ฮอด
ลูกพ่อวอละเมื่อไหร่ห้องเฮือนเนาะไก่คือปอเก้าแท้เป็นบ่ ไก่ก็เก้าแท้เมื่อไหร่ห้องเฮือนน้องเล็ก
ลูกคุณพ่อแม่บ่
นี่กูก็ลอง
เลโก้ล็อกกี้เอ้ย อดทนเด้อ เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกเอ้ย ไม่เลาะน้ำโขงแล้ว
ก็มีอยู่ปัตตะไบ ก็มีอยู่ปัตตะไบ
ซื้ออยู่ในนั้นมัน ใส่ได้เลย
คลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
ใส่แบบมันขูดแล้วมันบ่คือของเขาเขาเจ้าสั่ง
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราที่นา
เสียทรง
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองสาวหนึ่งสวด้วยนะคะ
ไก่
น้ำโขง
สวัสดี
ลงไปร้านเห็ดเล็บแล้ว
เย็นบ่
เย็นอยู่ค่ะจะนะลมช่วยๆ เอ้ยนั่ง
แมวแบบนี้เลย
แมวแมวมาแม่แมว ออกมาจ้า ออกกันเลย อันเด
บ่ฮู้จักหมาได้นี่
บ่
เพิ่นอยู่กับ บ้านแบบนี้แล้วเพิ่นชิน
อ๋อ
หมาก็บ่ย้าน
บ่
บ่ย้านแล้วก็บ่หนี
โอ้ยรอเลย ป้าป้าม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 าไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกมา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  มามาลูกมามา เลย
ไปย่างไป
บ่เออเอออ่ะ โอ้ยรอเลยรอเลย รอเลยเข้าหน้าบ่ เข้าหน้าบ่วันนี้รถสู มามามาสุกดาขึ้น
ได้รอแล้วนะได้กลับบ้านแล้ว
เอ้ยรอแล้วมามาลูกมา
โอ้ยหอมเลย
หอมแล้ววะ มามามาลูกมาอีกจ้อยฮึ อ้าวหอมแล้วจ้อย อ่ะไปไปไปขึ้นไปลูก อ่ะถ้าจับถ้าจับ อ่ะจับจับกันเราไปมัด
ไม่ กลับสกล
เอาขนมมาขนมมามัน
อ๋อมึงเนี่ยหมานั่นน่ะ
โอ้
กระโดด
ขนมมา คนเก่งคนเก่ง
คนเก่ง
คนเก่งคนรอ
ว้าว
<laughs> สองค่ะ
จ้ะไป
เอานี่
เออรอเลยรอเลยรอเลยเอ้ยรอเลย น้ำมนต์หอมจุดๆนะ